วันนี้จะมา reaction เพลงใหม่ของ BLACKPINK ค่ะ เพราะว่าฉันน่ะดูใน TikTok มาแล้วกรุบกรุบแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจดูเพราะว่าพยายามอั้นอยู่
หมายถึง
อ่านอะไร
ที่แต่ว่ามิวเนี่ยยังไม่ได้ดูเลย
อ๋อ ได้ดูแต่เพลงเก่า
เพลงอะไรสุนทรภรณ์หรอหรือเพลง
ๆใช่เป็นสุนทราภรณ์เป็นอากรหมอนนอนหนาวของคุณพ่อศิวรนุชอะไรอย่างเงี้ย
มาดูกันมาดูกันมาดูกัน
จุ๋มเหรอ
จัม
จำจุ่ม
เพลงจัม
เพลงจุ๋ม
ในคอน BLACKPINK ที่โซลใช่ไหมโซล
เย้ที่โซที่โซ
โซ แล้วถูกมากที่แดนเซอร์เป็นฝรั่งอะ
เออ
ถูกถูกเดียวเลย
นะถูกเดียวเลยเหรอ
จุดเดียวเลยทั้งหมดเหรอ
แต่มันเป็น fancam นะเพื่อนอาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อย
ได้ยินอยู่เพื่อน
เนี่ยเป็นแดนเซอร์
feel แบบ Texas girl ไหม feel แบบคาวบอยไหม
เออ เออ ก็คือใน MV ต้องออกมาแนวแบบ
ใช่เหมือน teaser แน่เลย
นั้นแน่เลยเออ teaser คอนเสิร์ต มา
มากับคุณค่ะ
เลิศเกิน
ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยแล้วเป็นเพลงแบบพี่มิวจริงด้วย
ใช
ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
่มันคือ GOD อ่ะ
มันคือ GOD มันคือ fake มันคืออตกมันคือแบบห้วยขวางมาก
อันนี้ด่ากูปะ
ไม่ใช่
ไม่แต่ว่าเพลงมันแบบ คืออันนี้ถ้า fake ก็ไปเปิดอ่ะไม่ต้อง mix แหละเปิด
ถูก
original ได้เลย
มิกมาแล้ว
เออคือลิซ่าชีเก่งเนาะ
เออ
ชีน้ำหนัก45นะแต่วันเนี้ยชีน้ำหนัก90เพราะผมนางหนัก50กิโล
ผมหนามาก
หรอ
ปั๊มผม
hairpiece ประมาณ50กิโลอ่ะ
เออ
พอท่อน pre-hook เหมือนจะแบบว่าคาวบอยคาวบอยเนอะ
อันนี้เขาเปิดเป็นอันนี้เหรอเป็น
เป็นครั้งแรก มาแล้วมาแล้วมิวมิวมิวเตรียมขึ้น stage แล้ว โอ้ยโลลิซ่ามึง
และ teaser
มามิวขึ้น โคตรจะมิวอ่ะ โคตรจะมิวโคตรจะ GOD โคตรจะ banana สีลมซอยสี่อ่ะ
เพราะว่าฉันคือ BLACKPINK ไง
เหมือนผับเวียดนามแล้วต้อง
ใช
ใช่เหมือนผับ่เลย
แบบ
แต่มันเป็นมันเป็น
อ่ะ
sound แบบผับอะ
เออเออโยกโยกโยกเออเออโยกเออ
เออเออเออ เออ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 
นี่แหละกู
อืม
ก็เหมาะกับชีในยุคนี้เหมือนกันนะมันแบ่บโยกมันอี
ใช โยกไปเลย
โยกไปเลยอ่ะ
มาพี่สาว
แต่เพลงนี้เข้ากับลิซ่ามากเลยนะจริตโยกกับโยกเออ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  แต่กลับมาเราดูว่าชีดูอินเตอร์กันเยอะนะหลังจากไปสะสมบารมีกันมา
จริง
นี่ มิว มิวออกไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะเต้นไม่ถูกแค่
จังหวะที่แบบ
แต่ได้เลย
โยกอย่างเดียว
แล้วมือข้างขวาคือต้องถือแบบกระป๋อง
ถือแก้วแล้วก็
กระป๋อง
เลย
ข้างแค่แบบควง
แล้วแบบ
มึงมันคือ S2O มันคือ GOD
ไม่ถ้า
เออใช่งาน
มันคือแบบ
มีท่าแล้วมันยากก็ไม่ต้องมีเนี่ยนางก็เลยไม่มีซะเลย
เชฟ
หมดแล้วเหรอ นี่คือไปไหนกันอะ
เปลี่ยนกันแล้วปะเปลี่ยน transition
ดีเจโซดามาก
ลงไปเปลี่ยนชุด
ดีเจโซดามาก
เออ
ให้ชีลงไปเปลี่ยนชุด
อันนี้ยังอยู่ในเพลงปะ
อยู่ในเพลงเอาเนี่ยเอาเป็นช่วงไปเปลี่ยนชุดเป็นเพลงอื่น
interlude interlude แต่คือหายไปเร็วเวอร์
ลอง ลองตั้งมันมีแฟนคลับเอามาทำเป็น AI อยู่เว้ย
แจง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 
เมื่อเห็นแบบบอกแล้วว่าแบบคือตอนก่อนหน้าเนี้ย YG ออกมา spoil แบบว่าเพลงใหม่ที่จะปล่อยออกมามันก็ยังมีความเป็น BLACKPINK แหละ
อืม
มันคือมีความเป็น BLACKPINK เหมือนเดิมแต่กูว่าไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> อันเนี้ยอันนี้
ใหม่มาก
ไม่แบ็คพิงเลยนะ
แจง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 
มันเหมือนเพลงถอยรถถอยรถ รถตู้อะรถพี่น้อยอะ
ดื้อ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 
เนี่ยมันมีอันเนี้ยคนเอามาทำ AI แต่ถ้าได้ฟังชัดอยู่
มันมีแบบมัน อ่า
เออก็เป็นแบบจังหวะ
I'm not that easy to tame. Used to see me out
แต่นี้เป็น AI นะทุกคนเขาเอาจากคอนเสิร์ตเต็มๆให้มันชัด
แกะโคตรเก่ง
Every time the feeling kicks in,
ออกเป็นเพลงอินครั้งแล้วใช่ไหม
เพลง
Bet you're getting now. Rock that ditty now.
อ่าแล้วมีความเป็นคาวบอยอยู่
จริงมันมีจังหวะแบบคาวบอย
ใช่ ท่อนเปิดกับท่อน pre-hook เป็นคาวบอยแบบอเมริกันมากแต่พอท่อนฮุกปุ๊บ
Dirt set.
ดี <laughs> อะไรอะ COD โคตรจะมิวอ่ะทำไงดีอ่ะคือกูกับอีแต้มแบบฟังแต่วันก่อนนะแล้วแบบอยู่ดีก็ส่งกันมาในไลน์ใช่ไหมสองคนด้วยคอมเมนต์เดียวกันคือโคตรจะมิว
มาก
อยู่แล้ว
โคตรจะ GOD
มากเลย
โคตรจะรัชดา
อยู่แล้ว
Prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come with me, run up on you. Watch me run up on the plane. I'm already
ดีเหอะแปลกใหม่
จริงอะไรใหม่
ก็แปลกจริง
Watch me run up on the plane. Wanna see the moment, baby, listen
คือไม่ต้องไป mix ดีเจไม่ต้องไป mix กันนะคะขอร้องถ้า mix ไปมากกว่านี้จะเละแล้วค่ะ
I ain't gotta explain.
อย่า mix
I'm with all of my sisters. Yeah, we going insane.
แต่เห็นภาพ MV มันเป็นแบบ เพลงอะไรของบียองเซ่นะ
ๆเท็กซัส Hold'em
เท็กซัสเนอะ
feel คาวบอย feel อะไรแบบ
feel คาวบอย แต่ท่อนฮุกอาจจะต้องสวิตช์กลับมาเป็นเมืองไทยนิดหน่อย
เนี่ยแต่
พอกลับมาอยู่ที่
ขี่แบบควบม้าอยู่ดี่แล้วก็เปลี่ยนมาขี่ตุกๆเข้าเฟกรัชดาไปเลยอ่ะ
ใช ไป และ
กูว่าอย่างเขียนเพลงนี้มาให้มึงไม่ได้เขียนให้แบล็คพิงค์
กูคุยกันมาแล้ว
คือท่อนฮุกเอาไปเปิดใน VOD ได้เลยจริงๆ
ได้เลย
ถูก
เออว่ะ
บีฟเปิดได้เลย
โอ้เออวีซอยสอง
VOD
With me, I'll take you high.
S2O
That prima donna
มีให้เรียบร้อย
มีให้เรียบร้อยค่ะไม่ต้องเหนื่อยไปมิก
มีแล้วทุกผับต้องเปิดอยากได้เป็นละ3
You know I got that
จริงนะ
นาที
sugar you like.
แต่มันแบบ
So come with me, run up on you. Watch me run up on the play. I'm already stuck in the mode, 'cause I'm on
feel ย่อยง่าย
งงเหมือนกันนะที่ชีแบบแต่ก็ดีแล้วแหละดีกว่าทำ
the way.
ใช่เออ
เรื่องเดิมๆถึงมันจะแบบใหม่เกินแต่ก็โอเคอยู่
ก็อะไรใหม่
อันนี้เป็นท่อนแบบเรียงแถวเรียงแถวต่อตัว
ๆเฮ้บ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  เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
เป็นจังหวะแบบเข้าเกียร์ถอยหลังรถแบบ
ไม่มันเหมือนจะควบม้าเลยอันเนี้ยมันแบบคาวบอยอ่ะ
Blackpink in your area.
มันเหมือนเพลงอะไรวะ
มันเหมือนเพลงอันนี้ของไซ สไตล์ไซอ่ะใช่ไหมฉัน
อืมอืมอืม
อ่านถูกปะ
ถูก
ไซอ่ะพ่อสรยุทธเกาหลีของฉันอะ
เออ
ก็ feel แบบ ผู้สาวกังนำไงเออ
feel เต้นอย่างเงี้ย
คนย่าน
เออเต้นอย่างงี้ feel เต้นอย่างงี้ ใช่เขาทุกคนเต้นอย่างนี้นะคะ
ไม่มันคล้ายๆ Daddy ของไฟ
เออ
เออ
ก็เปิดในกังนำเปิดในอีแทวอนคนก็ยกกันหมด
ซึ่งมันกังนำคลินิกด้วยนะคะลองเผา
ถูกแล้ว
40 สาขา
แล้วพี่กุ๊กกิ๊บอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรอะทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะ แต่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 
ก็อะไรใหม่ๆ
แต่ว่าพวกไอดอลที่ไปดูอ่ะเขามีแฟนแคมมาว่าเต้นกันยับเลยนะเพลงเนี้ยแบบ
โอ้ก็เต้นเถอะมึงถ้าขึ้นอย่างเงี้ย
เพลงมันเกิดมาเต้นใครไม่เต้นก็
ถ้าขึ้นท่อนฮุกมาอย่างงี้แล้วนั่งเฉยๆอ่ะ
ใครไม่เต้นก็ซึมเศร้าแล้วอ่ะ
SEVENTEEN TWICE อะไรเงี้ยเต้นแบบบุ๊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 บเลยอ่ะเออเต้นแบบแรงเลยมันม่วนอ่ะ
เลยเหรอ
เต้นมาอย่างไงตึ๊ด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 
แต่ถ้าสมมติลุกขึ้นเต้นก็ปล่อยได้เลยแต่ว่าถ้าต้องนั่งเต้นก็ใส่แค่คอ
ไม่หรอกลิซ่าคือฟาร์มผมแบบอีดอก
พี่แก้วอภิรดีมา
50 กิโลอ่ะมึงคือตัวหนัก45นะแต่บวกผมเข้าไปอีก40อ่ะเป็นหนักเท่าไหร่85 โลนี่
จริงนะ 90
เลย
หนักเกือบเท่า ออกเลยจะ จริงๆออกมาได้อ้วนนะคะออกใส่ hairpiece แต่ว่าฉันน่ะดูภาพรวมมาแล้วคอนเสิร์ตฉันซื้อด้วยฉันซื้อตั๋วไปดูด้วยบัตรดอยแถวบนสุด
วันแรก
เออ
วันแรก feel เขาขึ้นเขาคิชฌกูฏถ้ำนาคาเลยแต่ว่าฉันน่ะแอบฉันน่ะคุยกับอีแต้มมาแล้วว่าฉันน่ะแอบนอยนิดนึงตรงที่
Setlist
playlist เพลงของ World Tour รอบเนี้ยตอนแรกกะว่าแบบโอ๊ยอีดอกมันแบบมันแบบแค่แป๊บเดียวอ่ะเว้นกันไปประมาณปีกว่าๆแล้วกลับมา
อืม
อื
World Tour
ม
เพลงก็ยังไม่ได้ทันได้ทำใหม่เลยกูไม่เห็นจะมีเพลงปล่อยออกมาใหม่เลยเพลงบั้มเบิ้มก็ไม่มี
ถูก
แบบก็หมายใจว่าอย่างเฮี้ยๆเลยนะเอาเพลง The Girl มาร้อง
อืม
เพลงที่ไม่เคยได้อันนี้มาก่อนก็เอากลับม
ใส่แท็กต่าง
Ice Cream หรือ
า
B-side ต่างๆที่แบบไม่เคยได้ร้องในโชว์ให้แล้วอ่ะเอามาร้องสักแบบ
ๆเออ
5-6 เพลงให้มันมีอะไรใหม่ๆนะแต่ว่า
อืม
หลังจากที่กูถ่ายดูแล้วนั้นก็คือ playlist 90%
เหมือนเดิม
ไม่ 80% คือ playlist เดิม
หมดเลย
ที่เหลือก็คือจะมีโซโล่ของแต่ละคนเนอะแล้วก็มีเพลงใหม่เนี่ยหนึ่งเพลงส่วนอีเพลงเก่าเนี่ยก็คือเอาไปแบบ
โซโล่
รีมิกหัวรีมิกท้าย
เล็กน้อย
เล็กน้อยปรับโชว์เล็กน้อยก็แบบ
ก็ feel ก็
ก็ feel ก็ถามว่า น้อยไหมถ้า
mass mass ไง mass mass ไง
ไม่ แล้วที่เราเคยคุยว่าจะได้โชว์เดี่ยวคนละเท่าไหร่ตอนแรกเราแบบเราว่า 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนแรกกูกับไอ้แต้มคุยเลยแบบมึงถ้าไม่ปล่อยเพลงขนาดเนี้ยอย่างน้อยโชว์เดี่ยวอ่ะต้องสักคนละ10 นาทีอ่ะคนละ4
อืม
ถึง 5เพลงอ่ะ
สรุป
ไม่ถึง
2 ถึง 3เพลง
โรเซ่3เจนนี่3ลิซ่า2จีซู 2
จีซูสอง
คนละกี่นาทีสรุปภาพรวม
ไม่
5 นาทีอืม
ถึงห้าแต่ว่าเหมือนโรเซ่กับเจนนี่ได้นานกว่าหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่าลิซ่าชีนี่ดูลิซ่าไหมแต่ลิซ่าชีไม่ได้หรอกชีร้องน้อยใช่ไหมแต่มึงดูชีทำอะไรให้มันถมเวลาโชว์เยอะ
5-6 นาที ถูก
ชีมีลูกเล่น
เอาใจพี่กระเทย
ชีโยกเหรอ
ชีไม่ได้เยอะหรอก นี่โซโล่ลิซ่าดู stage ลิซ่าหน่อยละกัน
5 นาทีอ่ะ
5 นาทีครึ่งเนี่ย นั่นหักตัวหักแขนขึ้นมาเลยค่ะ
เกียร์
เออ
เกียร์สายสุดเลย
เออแต่ความเลิศอย่างที่แต้มบอกอ่ะคืออย่างน้อยรอบนี้ก็ใช้ backup ฝรั่งหมดเลยก็ยังดูแบบ
อืมจริง
ให้มันวาวซ่าหน่อย
จริงดูเออดูแบบลงทุนอ่ะ
แล้วก็ stage ใหญ่ขึ้นจอใหญ่ขึ้นน่ะ โซ หนูใส่ไม้กางเขนมาไล่ผีเหรอลูก คือผมเยอะมาก hairpiece หมดสำเพ็งนะคะแล้วหลงใหม่
โอ้ เหมาไปหมดแล้วค่ะ
โอ้ตกใจนึกว่าตก <laughs> ตกใจนึกว่าล่วง
ท่าเขาท่าเขา
อ๋อถ้าเขา ตอนแรกนึกว่าจะลอง fuck up the world แต่คิดว่าน่าแต่น่าจะไม่ผ่านคำหยาบ
น้องน่าจะ
คำหยาบน่าจะเยอะไปเลยไม่
ร้องกลางโซลไปเลย
แม็กอัพสะใจ
มาก
จริง backup คือแบบ ถูกต้อง แต่พอชีกลับเกาหลีชีก็ไม่แต่งแต่ชีก็ไม่แต่ง
เออ
เซ็กซี่เลยนะชีก็แต่งหวาน
เซ็กซี่เออ ใช่
เอาใจจับใจจูเลยนะ
จริงแต่เป็นแบบพอเห็นนางเซ็กซี่มาบ่อยๆแล้วอะว่ามันนี้หวานก็คือแบบ
เออพอ
กลับมาหวานเลย
ไป
ไป พัวสไลด์พัว
ไหวโทโม
มา
<laughs> กูเกลียดไหวโทโม
ไหวโทโมเพลงหาคาซัคสถาน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วชีมาแล้วชีคอยดูนะชีกำลังบิวเดี๋ยวพอกล้องเปิดออกมานะ โอ้โหโหเออเออเออ
เวเนเขามีลูกเล่น
เวเนเขามีลูกเล่นให้ฉันร้องสองเพลงเหรอฉันเดินไปเลยหนึ่งเพลง
เอ อ
โอ้โหแล้วผม จริงแต่ผมเวเนจริงมึงผมแบบ
ผมเยอะ
หนักผมอะค่ะแค่มองอะ
หนักผมอะ
ลิซ่าคนเดิมอ่ะ
ที่เดินหลังแอนนะไม่ได้ว่าจัดระเบียบร่างกายดีนะผมหนักผมดึงไปข้างหลังนะ
ทำไม เยอะและยาว
เอาเอา
ออกออกออกอยู่ข้างหลังออกจีนออกจีนอยู่ข้างหลัง
เอาเอา
<laughs>
โอ้เสียดายน่าจะเปิดด้วย Rockstar เนอะ น่าจะเปิด Rockstar แล้วจบด้วย New Woman น่าจะสลับกัน เฮ้ย
อยากให้ลิซ่าทำเพลงไทยสักเพลง
ร้องเป็นภาษาไทย
ไทยทั้ง
ร้องอะไร
หมดเลย
กุหลาบไหมร่วมงานกับพี่การก่อน
ก็พอ พอไหว
อาทิตย์ที่แล้วเขาเพิ่งไลฟ์ตำส้มตำไปนะมึง
เออ
เออ
เนอะถ้าแบบเปิดได้แบบ Fuck Up the World แล้วต่อด้วย Rockstar แบบน่าจะแบบ
เป็นให้ตายอ่ะ
น่าจะเต้นให้ตายอ่ะ หรือไม่ก็แบบทุบทุบ
ทุบทุบเออทุบทุบ
ทุบทุบก็ได้อ่ะ
แต่นี่ว่า ถ้าสมมติพอไปยุโรปอะไรเงี้ยน่าจะมีเปลี่ยน
น่าจะเปลี่ยน
อาจจะ
setlist ป่ะเออ
เพลย์ลิสต์
ตอนนี้ประเทศเขาอาจจะชอบสองเพลงนี้หรือเปล่า
แบบเอาใจ
อาจจะหยาบมากไม่ได้ด้วยมั้งเพราะว่า
เออ
Fuck Up the World ก็คำหยาบเยอะอยู่
ตามแต่ละทวีปไปอะไรเงี้ยเนาะ ชุดเธอก็น่าจะเซ็กซี่ขึ้น
โหแล้วถ้าไปทวีปไอ้นั่นน่ะตะวันออกกลางไม่ต้องร้องเพลงไอ้นั่นเลยหรอมึง
ตูด
ตอนนั้นกฎระเบียบเขาเยอะจะตายนะ
ก็ทะลักออกมา อุ้ยแค่นี้ก็หัวใจจะวายแล้วไปดูชุด backup
เออ จริง แต่ backup แม่งดีมากอะรอบเนี้ยคือที่ใช้ฝ้รั่งหมดเลย
โอ นั่นนั่นเสิร์ฟรอบด้าน
ฮึบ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 
มาจ้าซัมซุงจับฉันมาจ้า
โอ้นี่มาเลยพี่บัวขาวมาพี่บัวขาวเต้นเต้น
ไหวพอหมด อ๋ออย่าทำแบบนั้น
หัว อ้าว ลุกขึ้นไหวไหมลูกขึ้นไหวไหมผมเออ
หนักผมหนักผม
backup ช่วยโกยผมลูกลุกขึ้นมาหน่อย เออเออเออ ข้างหลังตั้งใจถ่ายมาก วิหาวแอบหาวแอบหาวนะคะข้างหลังอ่ะเขาหาวค่ะเขาไม่ได้ว้าวแอบมาหาวใส่ลูกสาวฉัน
เฮ้ ย เขาว้าวเขาว้าว
คนนี้อาจจะไม่ใช่เมนฉันไงเมนเขาไง
หรอ อย่าโดนนะอย่าโดนนะยืนหาวได้ยังไง
อาจจะเป็นเมนคนอื่น
สนุกขนาดนี้
เขายิ้มอยู่
มันหาวเมื่อกี้มันหาวปากกว้างเลย
อาจจะเป็นเมนคนอื่นไง
ทำไมให้เราแค่สองเพลง
เฮ้
ทั้งที่นั่น
อ๋อ
ว้า
อ่า
ขัดกี
เลิศ
ก็สองเพลงเพราะว่ามัน
สองเพลงเน้นเดินกับเน้น
เดี๋ยวมาร้องเดี๋ยวเยอะร้องเยอะไง
เก็บไว้มาเอเชียเอ้ย
เป็น
เก็บไว้มา
เออ
เออ
ไทยหรอมาไทยขอแบบ
ยุโรป
fuck up the world ได้ไหมอ่ะเพราะบ้านเรามันไม่มีขื่อไม่มีแปรสักเท่าไหร่อ่ะมันแบบ fuck มันพูด
ถูกไม่เป็นไร
fuck ได้เลยอ่ะกลางราชมังอ่ะ
หรือบ้านเราอาจจะเหลือแค่ Rockstar
อ่าเพลงเดียวอ่ะ
เฮ้ยอย่าเลยเว้ยแต่ว่าของเจน stage เจนนี่อ่ะ คือเจนนี่อ่ะเพลงแบบ เลิศ
เออ
มึงคือแบบโคตรจะแบบไฮคนอ่ะแล้วก็จีซูก็จะแบบน่ารักแต่ไม่รู้ว่าจีซูมาไทยจะลอง
ไลเจนนี่
Earthquake ได้ป่ะนะ
เดี๋ยวทรามา
ไม่รู้จะด
เออ
กลัว
ราม่าหรือเปล่านะ
panic คนไทยเป็น panic นะ
แต่ว่า คนไทย panic อยู่นะไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยน playlist Earthquake เป็นอย่างอื่นหรือเปล่าแล้วก็โรเซ่ก็ feel แบบ
ร้อง number one girl อาปาทู
นั่งดีดกีตาร์
เท่ๆของเขา
นั่งแบบเหมือนแบบสาวเพื่อชีวิตร้องเพลงเพื่อชีวิต
เออ Taylor Swift แล้วก็อาปาถือปิด
แล้วก็อาพาถือเป็นแบบเป็นคนแบบหลายบุคลิกนิดนึงเปิด
เออ
อืม
มาเป็นแบบติดติดร้องเพลงเปิดหมวก
แล้วก็ไปเท่ๆล็อก
เปิดหมวกกึ่ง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 
ตามสไตล์ชี
อาพาถือมาเต้นเต้นเต้นเลย
ๆแต่ก็ไปเต้นเต้นแบบแมนๆด้วยนะเอามาเถอะ
แมนแมนแต่ก็นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวรอดูที่ไทยน้องแต้มบุญก็ไปดูได้นี่
ไปดูค่ะวันสุดท้าย
ซึ่งเราทั้งคู่นะคะแน่นอนอยู่แล้วว่าน้องๆมาในรอบ1 ปีนะต้องอุดหนุนบัตรในเป็นส่วนของบัตรที่ถูกที่สุดแน่นอน
ใช่ หากว่าจะกดได้มาถูกสุด
คือแบบยอมดอยก็ได้แล้วเนี่ยคือกดตอนกดบัตรอะคือมันไม่ได้ดูเว้ยคือกูอะกดบัตรดอยเอ็น
ติดเออ
เฮียไม่รู้ว่าที่แม่งติดกำแพงอะติดเสาแล้วเป็นมุมข้างจอเลยก็ไม่รู้ได้เห็นอะไรกับ
ติดเสา
ไม่เราทุกคนรอดูนะออกมาไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหม
เขาไหม
แล้วก็กลับมาผอมเพราะว่าขึ้นปีน
ขึ้นดอยแล้วกูลงมาอีกวันหนึ่งนะ
ปีนดอยปีนดอย
ขออีแต่ก็ใกล้ๆกับกูก็อย่าไป
ใกล้ๆกัน
ขอไป
เอา feel เอา feel
มันก็ต้องไปแหละต่อให้แบบจะน้อยแบบ
เออ
YG ทำไมมึงแบบ
นี่อืม
playlist เก่าแล้วก่อนนะกูทำเรียนแต่กูไม่ได้ตัดลงกูหาแนวร่วมอยู่เพราะว่ากูรู้สึกว่า YG มันแบบไม่ทำหาอะไรใหม่ให้BLACKPINK เลยแม้กระทั่งอีตัว
อืม
artwork ที่โปรโมทคำว่า Deadline อะแม่งยังใช้โทนสีเดิมเหมือนรอบ Born Pink ฟอนต์เนี่ยกูไม่รู้ว่าเปลี่ยนฟอนต์ไปนะแต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าคือฟอนต์เดิม
หมูเดิม
ก็
mood เดิมๆมีทำ
อยู่แล
VTR ให้ใหม่หน่อยอะเป็นแบบ
้ว
Texas Girl เป็นแบบ Cowboy Girl แค่นั้นเลย
แค่นั้นก็ ที่สุดแล้ว
แค่นั้นเลยอะที่เหลือ
ก็ลูกสาวมันลอยลำแล้วไง
มันลอยลำได้แต่ว่ามึงก็
ก็มันลอยไปแล้วทำไมเรา
ทำกับเขาดีๆหน่อย
ต้องใช้เงินเยอะๆตรงนี้ทำไมล่
ทำกับเขาดีๆ
ๆเอ
ะ
หน่อยอ่ะดูถูกคนผู้บริโภคมาก
อ
YG
แต่สุดท้ายทำไมเราก็ไป
ไปอยู่ดี
ก็ดูอยู่ดีอ่ะก็ไปเพราะดูสี่คนไง
อยู่ดี
จริงมันราชมังนะมันต้องไปดูปะ
อืมก็อาจจะไม่ถ้าไม่สะดวกกับเขา
ไม่เคยดูไงลูกสาวหัวนม
ไม่เคยดูสักครั้งเลยเหรอฉันเคยไปดูครั้งแรกเกาะที่ไม่ใช่เอ็นคอที่ไม่ใช่ราชมังอ่ะ
ไม่เคยดูอ่ะ สนามจุ๊บสนาม
ก็ดี
จุฬา
แล้วก็แต่ราชมังเนี่ยฉันไม่ได้ไปเพราะว่าฉันเงินหมดแล้วมันมาติดกันเกินไป
ฉันดูครั้งแรกประมาณปี2000อ่ะ
โอ้โหบริ
ฮะแกคอนเสิร์ต
ไม่รู้
ทนีย์สเปี
อะไร
เขาเกิดหรือยังนะ
ยร์ปะบริทนีย์สเปียร์ปะอย่างเงี้ย
แกไปดูโอเคนะคะป้าไซลาดอร์หรอแกมิโกหรอ
บริตนีย์สเปียร์
โอเคค่ะไปแล้วค่ะอยากไปทำงานต่อเพราะว่าแอบ
ใครไปดูคอนเสิร์ตเมนกันมาด้วยนะเผื่อเจอกัน
ใครเจอน้องออกน้องแต้มอยู่บนดอยนะคะแถวเอ็นแถวเอ็นนะคะหันหน้าเข้าเวทีอยู่ทางขวามือ
เออปีกขวาลงได้
ปีกขวา
เป็นเอ็นไก่นะคะเอ็นไก่เอ็นหมู
เป็นเอ็นไก่ทอดนะคะก็หรือถ้าใครพกน้ำขึ้นมาเยอะแล้วเห็นน้องออกปากซีดๆคารุณาเอาน้ำกรอกปากออกด้วยนะคะ
ออกซิเจนให้ได้นะคะ
ออกซิเจนไม่พอให้ได้นะคะเจอกันแล้วก็ เดี๋ยวน่าจะมี MV แหละ
เดี๋ยวก็ต้อง react เออ
จำเนี่ยคือ
มีก็ถ่ายมาขนาด
week หน้า week หน้า
วีคกูว่าเผลอ
นั้น
มีเขาบอกแล้วว่ามี
ถ่ายมาขนาดนั้นแล้ว
วีคหน้าหรอ
ถ้าจะไม่ผิด week หน้า
ไม่แต่ตอนนี้ปล่อยเพลงทาง Spotify มาให้ฟังชัดๆก่อนได้ไหมอยากฟังท่อนเก้งรัชดาให้อีมิวมาไปเต้นบนรถอ่ะ
ก็น่าจะ เป็นน่าจะปล่อยเพลงพร้อมปล่อย MV เลย week หน้าทีเดียว
อาจจะเขาอาจจะมีลูกเล่นเขาอาจ
อันนี้ก็ไปเป็น feel
เออ
จะปล่อยปึ้งมาเป็น
โปรโมทก่อนไง
มินิอัลบั้ม4เพลงเลย
อ่า
หรืออาจจะให้รอให้ทัวร์เสร็จอีกปีนึงเหรอรอให้ทัวร์หมดค่อยปล่อย
ไม่ หรืออาจจะมี jump audio jump speed up jump slow jump instrument
ซ้ำใช่ ใช่
แล้วที่เสียงเป็นการ์ตูนการ์ตูนที่เขาชอบ
ครบ
เออ
ทำอ่ะ
แล้ว
ก็ได้
ครบแล้วสี่เพลงในอัลบั้ม
ครบแล้ว YG อาจจะมาแนวนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
YG มันเม็ดมันเยอะจริงๆ YG
มันทำทีเดียวไงมันทำทีเดียว
ไปแล้วค่ะ